ThanTalk สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Vlog งานหนังสือ Special Edition นั่นเองครับผมเป็น Vlog สั้นๆครับผมที่ผมจะมาทำการพาเดินบูธรักพิมพ์อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในบัตรคิวนี่เลยครับภายในงานบูธรักพิมพ์ครับผมเป็นอีกหนึ่งบูธที่มีการให้ความสนใจจากนักอ่านหลากหลายครับผมไม่ว่าจะเป็นนักอ่านที่เพิ่งเข้ามานักอ่านที่สะสมกันมานานและตัวหนังสือครับผมเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกว่าหนังสือเนี่ยมีหลากหลายครับแต่ว่ามีน้อยไปนั่นเองครับผมไม่ว่าจะเป็น LC ใหม่ของเติมบ้างรีปรินท์บ้างอย่างนี้ครับผมก็อาจจะมีประปนกันไปแต่ว่าของสินค้าที่อยู่ในงานเนี่ยอาจจะน้อยครับเพราะฉะนั้นในตะกร้านี้ก็เลยจะมีสินค้าที่ไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่ครับผมก็จะหาเลือกอยากได้เรื่องไหนกันบ้างนั่นเองครับโดยรวมแล้วก็จะเป็นหนังสือที่คละกันนั่นเองครับผม ที่สำคัญก็คือโปร ABC ครับโปร ABC เป็นโปรที่จะทำให้เราได้ของรางวัลครับผมทั้ง3แบบแต่ว่าหน้าร้านไม่มีแล้วนะครับผมเหลือแต่จะจัดส่งไปที่บ้านของเรานั่นเองครับ
โอ้สวัสดีครับคุณทานนะทำไมมีหนังสือเยอะจังเลยอ่ะสะดุดรักแฟนเช่าเนี่ย
เพราะว่าเขามีบูธนี่ครับผมแจกฟรีโบรไมล์เมื่อซื้ออีบุ๊ก5ตอนล่าสุดนั่นเองครับผม
โอ้ว้าว
ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมกับตัวนี้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขาทำแจกฟรีและตัวแรกผมเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อแค่ตอนล่าสุดหรอกเพราะว่าผมซื้อมา
ซื้อมาทุกตอนแล้ว
ทุกตอนแล้วครับผม
ซื้อทุกตอนแล้ว
เพราะฉะนั้น
เก็บมาเป็นปีๆ
<laughs> ก็เลยคิดว่าแบบนี้น่าจะได้ ช่วยด้วยนั่นเองครับผมก็ถือว่ามีโปรโมชั่นก็เลยเอามาให้เขาด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม เดี๋ยวแถมวิวให้เขาหน่อยเนาะ
เลือก ได้ฟรีหนึ่งเรื่องค่ะ
ก่อนนี้เลยครับผมใครที่ไปงานก็สามารถเลือกกันได้นะครับผมซื้อ5ตอนพิเศษครับผมจะได้โบรไมด์ของเรื่องนั้นๆนั่นเองครับตัวผมเองก็ได้ของตัวสะดุดรักยายแฟนเช่ามานั่นเองครับผมโอ้โหอย่างน้อยก็ถือว่าคุ้มครับ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
นี่นะครับใครที่เห็น QR code แล้วก็ไปเติมเองได้นะ
นี่ครับผมก็จะเป็น QR code ผมสามารถเอามาใช้ แลกสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเขาเนาะในเว็บไซต์เขาได้เลยเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินตรงนี้
ว้าว แล้วขอดูโปสการ์ด
นี่โปสการ์ดครับผม
เอา
ยิสรุจังครับนะน่ารักน่ารัก
ตรงมัดผมเลย
ต้องมัดผม
สวัสดีครับมาจากช่องThanTalk นะครับผมก็อยากจะสอบถามคุณป้าหน่อยว่าตอนนี้มาซื้อเล่มอะไรครับเรื่องอะไร
เรื่องอะไรนะยากนะเพราะว่ามันเหลืออยู่เล่มเดียว
อันนี้ป้าเก็บเองหรือว่าซื้อให้ลูกชายหรือยังไง
มาหลายรอบ ซื้อให้ลูกชาย
ว้าว
อ๋อซื้อให้ลูกชาย
ดีนะดีจัง
เกือบหมื่นละ
ก็มือแล้ว
ก็หมื่นแล้วเหรอครับผม
เออ
ผมขอ
มาตั้งแต่วันที่26ค่ะ
โอ้แล้วปกติคิวนานไหมอะครับผมหรือว่าจะ
นานวันแรกก็นานนะต่อคิวถึงยาวเห็นเดินอยู่
อ๋อครับ
จนไม่รู้คิวเลย
ขอถามนิดนึงครับว่าได้ไปดูที่บูธอื่นมาบ้างหรือยัง
ไปก่อนแล้วค่ะเพราะว่าอันนี้ยังไม่ไปเลยไปก่อน
ไปก่อนแล้วเนาะ มีอะไรติดมือมาบ้างไหมตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
ใช่
กลับมาซื้อเล่มนี้แล้วก็ซื้อเล่มอื่นเพราะมันขาดอยู่เล่มเดียวเอง
โอเค ตอนนี้คิวกำลังนะครับสวัสดีครับคุณป้า
คุณป้าว่าไงบ้าง
คุณป้าบอกว่า ตอนนี้เขามาซื้อหนังสือให้ลูกชาย ซึ่งเป็นคุณป้าที่ดีมากๆ ไม่ดิเป็นคุณแม่ที่ดีมากๆเลยครับผม
เกือบหมื่นเลยนะแล้วต้อง
เกือบหมื่นเกือบหมื่น
มาต่อแถวให้ทุกวันเลยเนาะ
ใช่แล้วคือเขามาหลายครั้งแล้วอ่ะ ป้า support มาก
โอ้โห
ครับผมก็ถ้าเป็นยังไงก็อย่าลืมมาติดตามที่บูธรักพิมพ์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
นี่ครับ อันนี้เพื่อนผมเป็นเพื่อนรักเลยนะครับ คืออีกไม่กี่วันจะถึงวันเกิดผมแล้ว
แล้วผมกลัวไม่ได้เจอเขาที่จะส่งของด้วย
ใช่กลัวไม่ได้เจอกันครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับ
Happy Birthday นะครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยก่อนหน่อย
เอาจุ๊บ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  ได้ท่านด้วยมีอันนี้เย
อ่ามีอันนี้
กับ KK มันติดมาด้วยอ่ะ
อ่าสวยว่ะ
สวยสวยมันมีอันนึงที่เป็นแบบเป็นจี้อ่ะ น่าเก็บไว้มากๆน่ารักน่ารัก
เออดีว่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณคร
ขอับคุณมากๆเลยครับ
บ
ครับผมเกิดอะไรขึ้นครับ
สวัสดีครับเมื่อกี้ให้เพื่อนไปดูในบูธแล้ว หนังสือที่จะซื้อหมดหมดเลยอ่ะก็เพิ่งเล่ม
นั่นคือเรื่อง
ติดตามตายครับผม
ติดตามตายทั้งหมด1 ถึง 23 เล่มจบหมดเลย
23 เล่ม คือเคยอ่านในอิงมาบ้างแล้วคืออยากสะสมแล้วอย่างนี้
อ่า ก็คือจะอยากมีสะสมไว้ในครอบครองบ้างใช่ไหมเติมชั้น
ใช่เพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องมันดีแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้คือของขาดตลาดมากๆถ้าใครหาอยู่ก็
อ่าฮะ อ่า
F ต่อผมก็ได้ <laughs> นี่เพิ่ง
<laughs>
F มาเพิ่ง F มา
นี่ครับผมได้มาราคา 2,160 บาท ถ้าซื้อราคาปกจะตกเท่าไหร่นะ
ตก1,740
อ๋อนี่คือคำนวณมาหมดแล้ว
โดนมาแล้ว
อ๋อ ก็เกินงบไปหน่อยนึง
คือ ก็ตอนแรกว่าจะได้หนังสือ2เรื่องอ่ะแต่กลายเป็นเรื่องเดียวแล้วตอนนี้
<laughs> อ๋อจะเอาส่วนต่างไปซื้อแอมโหดบ่นหมดแล้วนะ
ใช่ ก็ไม่รู้นี่นะครับผม
ก็ นี่แหละครับผม ไม่ได้นะครับผมติดตามตายในงานนะครับ
ก็
และก็นี่ครับผมหลังจากนั้นเราก็มาเดินกันในงานนิดๆหน่อยๆครับผมพาเพื่อนๆไปดูบูธต่างๆเลือกซื้อหนังสือที่อยากได้นั่นเองครับก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมบรรยากาศภายในงานเนี่ยต้องถือว่าคึกคักพอสมควรนั่นเองครับนี่ก็เป็นบูธหนังสือทั่วไปที่เราก็พยายามเดินเพื่อที่จะได้อ่านหนังสือหลากหลายกันด้วยนั่นเองครับผม
Audio Jungle.
ตัดมาอีกทีหนึ่งก็คือเห็นเพื่อนๆเนี่ยลงไปงมหนังสือกันแล้วครับตอนแรกก็แอบสงสัยว่าคืออะไรผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันครับผมแต่เหมือนจะเป็นหนังสือที่เพื่อนๆชอบกันด้วยนะครับ
ได้อะไรกันมาบ้างแล้วเนี่ย
แรกไม่ทัน เพิ่งออก
ตำนานครับนี่ตำนานของคุณ
ตอนม .5
ตำนานเลยใช่ไหม
ตำนานเลยเนี่ยแรสุดในกองที่นี้เลยแรสุดแล้ว
อ่า โหได้มาเยอะมากเลยนะ
นี่แรสุด
อันนี้แหละ <laughs> อันนี้แลเลยครับผม
อันนี้แรอันนี้แรจริง อันนี้แรจริง
แบบเติมตาม
ขับเฮายิ่งมันเลย
เติมเต็มกระเป๋า
อันนี้แรคร
เออั
บ
หลายคนโดนกันแต่ละเรื่องนะครับผมหลากหลายสไตล์กันไป
เล่ม best seller ครับผม
best seller เฮ้ย
เด็กๆอ่านกับคุณผู้หญิงนะ
อันนี้คือไปงมมาใช่ไหมมันต้องไปขุดมันต้องไปรื้อในนู้นนะครับผม
เฮ้ยแต่เนี่ยคุ้มมากเลยเนี่ยมีเล่มเดียวเลยเนี่ยแล้วมีแค่ของจริงด้วยโคตรดีเลยเนี่ย
แล้วเล่มราคาละไอ้
เล่มละ20
เล่มละ20 บาทโอ้โหคือ
ไปแหวกว่ายมา
ตำนานจอมยุทธ
ก็ไปแหวกว่า ทำท่านั้นใหม่นะ
มึงว่าคนตายนี่ใครวะ
นี่เนี่ย มางานหนังสือ น้ำขวดเดียวนะครับผมแต่จริงๆมึง ซื้อเอาแถวเซเว่นก็ได้นะจริงๆสแตมขอดูหนังสือหน่อย ไหน โอ้โห นี่นะครับรีวิวหน่อยสิ
ไม่ได้อ่าน
ไม่ก็หมายถึงว่าแบบอาจจะเหตุผลที่เลือกซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เหตุผลที่เลือกซื้อก็คือ รู้ว่าอันนี้มั้ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนมองโลกในแง่ร้ายเห็นความยากลำบากในทุกโอกาสส่วนคนมองโลกในแง่ดีเห็นโอกาสในทุกความยากลำบากวินสตันเชอร์ชิลประธานาธิบดีของอังกฤษนะครับผม
ที่กูเปิดให้มันดูก็ไม่รู้หรอก
bye bye งานหนังสือ bye bye
ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับ Special Vlog Episode ในวันนี้นะครับผมเป็น Vlog สั้นๆครับผมเกี่ยวกับการมาเดินงานกับเราเพื่อนๆของผมด้วยนั่นเองครับและรอดูกันครับผมว่าตัวของวิดีโอที่ผมจะทำการพาทัวร์งานหนังสืออีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบไหนจะยาวจุใจกันขนาดไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม